น่าเหลือเชื่อเมื่อสองอาจารย์ดังทักแรง ราศีตุลสิ้นเดือนนี้ระวังกันให้ดี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน 3 วัน 7 วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นเหลือเชื่อมากค่ะ แม่นจนขนลุกเมื่อสองอาจารย์ดัง หมอดูชื่อดังระดับประเทศ หมอปลายพลายกระซิบและหมอช้างทศพรศรีตุลา ได้ออกมาทักแรงทำนายทายทักลัคนาราศีตุลในปีพุทธศักราช 2568 นี้ แบบสะเทือนวงการ สั่นสะเทือนความรู้สึกของคนทั้งประเทศ ทำเอาทั้งวงการหมอดูต้องหยุดฟังค่ะ เพราะคำทำนายนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆ แต่เป็นพลังคำเตือนจากฟากฟ้า เป็นเสียงสะท้อนจากพลังเร้นลับ และการเปิดเผยโชคชะตาที่แม่นยำ จนหัวใจเต้นแรงคลิปนี้ไม่ใช่แค่การทำนายธรรมดานะคะ แต่คือประตูสู่โชคชะตา ชีวิตของชาวลัคนาราศีตุล เป็นคำเตือนจากฟ้า เป็นพลังจากเทวดา เป็นสัญญาณจากบุญเก่า ที่กำลังจะแปลเปลี่ยนชะตาของคุณให้พุ่งแรง จนใครก็ตามจะต้องหันหลังกลับมามอง เพราะหมอปลายพลายกระซิบนั้น ได้เห็นภาพนิมิตที่ชัดเจนค่ะถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชาวราศีตุลในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ และหมอช้างได้ออกมา confirm อีกแรง แบบไม่มีแผ่ว ว่านี่คือช่วง peak ที่สุดของชาวราศีตุลในรอบหลายปีที่ผ่านมา ใครที่เคยล้ม เคยเหนื่อย เคยเจ็บ เคยถูกหลอก เคยหมดหวัง ฟังให้จบเพราะคลิปนี้จะเปลี่ยนทุกความสิ้นหวัง ให้กลายเป็นโอกาส จะเปลี่ยนคำว่าแพ้ ให้กลายเป็นคำว่าชนะ และจะปลุกพลังแห่งบุญเก่า ที่คุณเก็บสะสมมาหลายภพหลายชาติ ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เพราะนี่คือคำทำนายที่คุณจะต้องฟังให้จบค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การทำนายดวงทั่วไป แต่มันคือคู่มือชีวิตที่จะพาคุณเปลี่ยนโชค เปลี่ยนการเงิน เปลี่ยนงาน เปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนความรัก และแม้แต่เปลี่ยนพลังจิตวิญญาณ ให้กลับมายืนสง่าผ่าเผยในโลกนี้อีกครั้งค่ะ คลิปนี้คือสิ่งที่คุณพลาดไม่ได้นะคะฟังจนจบแล้วชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเสริมดวงรับพลังบุญ ให้กับเทวดาได้เห็นว่า คุณพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนชีวิตให้ปัง ที่ในรอบหลายปีและพลังของฟ้า บุญเก่าทุกภพทุกชาติ และนิมิตแห่งดวงดาวนำพาคุณสู่เส้นทางแห่งโชคลาภความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงฟังให้จบแล้วจงเตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เช็คดวงลัคนาราศีตุลในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ดวงเปลี่ยนแรงพลิกชะตาชีวิตครั้งใหญ่ จากคำทำนายแม่นจนขนลุกของหมอปลายพรายกระซิบและหมอช้างทศพรศรีตุลา ในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 นับเป็นจังหวะเปลี่ยนผ่านสำคัญที่สุดของชาวลัคนาราศีตุลในรอบหลายปีนะคะ เพราะพลังจักรวาลเคลื่อนตัวอย่างรุนแรงค่ะ โดยเฉพาะการย้ายตำแหน่งของดาวมฤตยู ดาวราหู และดาวพฤหัสบดี ซึ่งส่งผลสะเทือนต่อทุกมิติในชีวิตของคุณอย่างชัดเจน และสิ่งที่ทั้งหมอปลายพลายกระซิบ และหมอช้างนั้นได้ย้ำตรงกันก็คือ ถึงเวลาแล้วที่จะชำระเปิดทางใหม่ เพื่อเริ่มต้นชีวิตอีกครั้ง ด้านการเงินบุญเก่าจะปลุกดวงรวย แต่ห้ามประมาทนะคะ หมอช้างเตือนชัดค่ะว่า ดวงดาวการเงินของชาวราศีตุลเริ่มโคจรในจุดที่เรียกว่าเก็บเกี่ยวบุญเก่า กล่าวคือ หากช่วงเวลา 3-5 ปีที่ผ่านมานั้น คุณขยันซื่อสัตย์และใช้เงินอย่างมีสติในปลายเดือนมิถุนายนนี้ คุณจะเริ่มเห็นผลตอบแทนอย่างชัดเจน อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ที่รอค้างจ่าย การขยายทรัพย์สินที่ติดตลาดมานาน หรือแม้กระทั่งโชคฟุกๆ อย่างถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ หมอปลายพรายกระซิบได้เสริมอีกว่า ใครที่เคยทำทานกับคนตกทุกข์ได้ยากไว้ จะได้รับการส่งเสริมจากเทวดาประจำตัว ให้ได้รับเงินพิเศษค่ะจากสิ่งที่ไม่คาดคิด เช่น มีคนเอาหนี้เก่ามาคืน หรือมีโอกาสจากต่างประเทศ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม ทั้งสองท่านเตือนไว้ว่า อย่าใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเด็ดขาดนะคะ เพราะช่วงนี้แม้จะมีเงินเข้ามาแต่ก็จะหมดไว หากไม่วางแผนหรือว่ามีเกณฑ์เสียเงินก้อนกับปัญหาฉุกเฉิน เช่น ซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือแม้กระทั่งใช้จ่ายกับบุพการีที่เจ็บป่วยกระทันหัน ด้านการงานการเงินทางเลือกใหม่ ก้าวใหม่ต้องกล้าเสี่ยงนะคะหมอช้างชี้ชัดว่า ดาวเกตซึ่งเป็นดาวแห่งจิตวิญญาณ และเป็นการเปลี่ยนแปลงได้โคจรมาทับเรือนการงานของคุณพอดีค่ะทำให้หลายคนนั้นเริ่มรู้สึกอยากที่จะออกจากงานเก่า หรือมีแรงผลักในใจบางอย่าง ให้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ เช่นธุรกิจส่วนตัว การไปเรียนต่อ หรือแม้แต่การเปลี่ยนสายงานแบบหน้ามือเป็นหลังมือหมอปลายพรายกระซิบได้เปิดเผยว่า ผู้ที่มีกรรมเก่าด้านความขยัน แต่เคยถูกเอาเปรียบ จะได้รับโอกาสให้มีชื่อเสียงในทางที่ควรค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานสายศิลปะ แพทย์ พยาบาล ครู นักจิตวิทยาและโค้ชจะเริ่มมีคนรู้จักชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น รายได้เพิ่มขึ้น คนไว้วางใจ แต่อย่าเพิ่งดีใจจนลืมพิจารณานะคะ เพราะพลังจากดาวราหูที่ย้ายเข้าทับเรือนโชคชะตา จะส่งผลสองด้าน ถ้าใช้ความสามารถในทางบวก จะได้ผลลัพธ์เกินคาดค่ะ แต่ถ้าในทางลบหรือว่าหลงตัวเอง จะพบกับอุปสรรคชนิดพัง ทั้งที่กำลังไปได้ดี ด้านความรักความจริงจะเปิดเผย ใครรักแท้ใครแซงจะรู้ชัด หมอปลายพรายกระซิบได้เตือนแรงว่า คนที่มีคู่หากมีเรื่องที่ไม่ซื่อสัตย์จะเปิดโปงแบบฟ้าผ่าค่ะ และคนโสดที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน หรือคบกับใครที่ดูเหมือนที่จะไม่ชอบในการเปิดเผย จะพบกับเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเลือกข้างแบบต้องตัดสินใจเด็ดขาด หมอช้างเน้นชัดว่า ดวงดาวแห่งของคุณนั้นจะเปลี่ยนมืดเป็นสว่าง ถ้าเคยผิดหวังมานานเตรียมรับกับคนใหม่ ที่เหมือนกับพรหมลิขิต โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนมิถุนายน ถึงกรกฎาคมนี้ มีโอกาสพบรักแท้จากการเดินทางค่ะ งานด้านการสัมมนาหรือการร่วมทำบุญ หากคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกว่าเหนือกว่า ให้ลองตั้งจิตถามตัวเองดูนะคะว่า ยังอยากจะอยู่ตรงนี้อีก1ปีไหม หากคำตอบคือไม่ ให้เริ่มวางแผนออกนะคะ เพราะพลังของจักรวาล พร้อมจะให้คุณเริ่มใหม่ โดยที่คุณไม่เจ็บอีกด้านสุขภาพ โรคจากความเครียดและกรรมจากอดีตชาติ หมอปลายย้ำชัดนะคะว่า ในปีนี้คุณมีเกณฑ์เจ็บป่วยจากความเครียดสะสม หรือกรรมจากชาติก่อนที่เกี่ยวข้องกับการพรากชีวิต เช่น อาจจะมีปัญหาเรื่องระบบไหลเวียนเลือด เช่น ประสาทกล้ามเนื้ออักเสบ หรือโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ทางการแพทย์ หมอช้างแนะนำให้เป็นการเน้นการนอนหลับให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงน้ำเย็นจัดในช่วงดึก และหมั่นออกกำลังกายเบาๆ เช่นโยคะ เดินจงกรม ทำสมาธิพร้อมงดกับกินของหมักของดอง ของทอดน้ำมัน หมอปลายพรายกระซิบแนะนำเพิ่มเติมนะคะว่า ให้ปล่อยชีวิตสัตว์บก เช่น เต่า กบ หรือปลาดุกเป็นประจำสัปดาห์ละ1ครั้ง พร้อมอธิษฐานขอให้ข้าพเจ้าปลดปล่อยกรรมเจ็บป่วย จากอดีตที่เคยพรากชีวิต สิ่งมีชีวิตทั้งหลายด้านครอบครัว ปลดหนี้กรรมให้กับพ่อแม่ แล้วชีวิตจะโล่งค่ะ หมอปลายพรายกระซิบเตือนอย่างตรงไปตรงมาว่า ปีนี้ดาวเสาร์ทับเรือนครอบครัว ทำให้หลายคนต้องแบกรับภาระของพ่อแม่ หรือพี่น้อง เช่น ต้องส่งเสียค่ารักษา ต้องแก้ปัญหาครอบครัวที่สะสมมานาน หรือมีเรื่องเข้าใจผิดกันในหมู่เครือญาติค่ะหมอช้างเสริมอีกว่า อย่าทิ้งผู้ใหญ่ในบ้าน เพราะเขาคือผู้ที่กุมชะตาของคุณ หากพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ให้พาไปทำบุญถวายพระไตร หรืออุปสมบทชั่วคราว จะช่วยพลิกชีวิตชนิดที่ติดจรวดนะคะ หากพ่อแม่ล่วงลับไปแล้ว ให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ และจุดธูปกลางแจ้งทุกวันพระขอขมากรรมที่เคยมีต่อกัน จะทำให้ดวงการงานการเงิน และความรักเปิดทันทีค่ะ ด้านกรรมเก่าและคำแนะนำเสริมดวงของหมอปลายเน้นว่า ชาวลัคนาราศีตุลส่วนใหญ่ในปีนี้ คือกลุ่มกรรมฟื้นตัว ซึ่งหมายถึงว่าเป็นช่วงชีวิตที่กรรมดีกรรมชั่วจากอดีต กลับมาเคลียร์บัญชีค่ะ ดังนั้นสิ่งที่จะควรทำอย่างเร่งด่วนคือสวดมนต์บทกรณียเมธทุกคืนก่อนนอนนะคะ ปล่อยปลาดุก9ตัวทุกวันเสาร์ทำบุญด้วยของเย็นเช่น น้ำดื่มน้ำแข็งนมสด แจกคนยากไร้ถวายหลอดไฟหรือว่าพัดลมให้วัด เสริมแสงสว่างทางปัญญา อย่าพูดคำหยาบกับคนที่อ่อนแอกว่า เพราะจะตีกลับแรงนะคะ ไหว้พระประจำวันเกิดกลางแจ้ง เสริมพลังธรรมชาติคนที่เกิดในราศีตุลในปีนี้ เทวดาประจำตัวและบุญเก่าจะทำงานหนัก เพื่อผลักดันให้ดวงชะตากลับมาสดใส มีพลังบวกให้เหมาะสมกับการเปิดเส้นทางใหม่ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงินและโชคลาภ หากใช้จังหวะนี้ให้ถูกต้อง มีวินัยในความคิดและชีวิตประจำวัน บวกกับดวงอย่างถูกวิธี ดวงจะพุ่งขึ้นแรงอย่างน่าอัศจรรย์ เทวดาที่ดูแลชาวราศีตุลนั้น เป็นกลุ่มเทวดาที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรม ความสมดุล และพลังแห่งการเจรจา ดังนั้นดวงของคุณจะเคลื่อนไหวไปตามความสมดุลของจิตใจ ถ้าใจมั่นคงชีวิตจะนิ่ง ถ้าใจสั่นไหวชีวิตจะเจอเรื่องแกว่ง เทวดาจะให้พรกับผู้ที่มีจิตที่ไม่หลอกตัวเองนะคะ คือคนที่กล้ารับผิดชอบในความผิดพลาดของตนเอง กล้าเริ่มต้นใหม่และไม่ยึดติดกับภาพลวงตาในอดีต เพราะเทวดา ของชาวราศีตุลไม่สนับสนุนความหลอกลวงใดๆทั้งสิ้น เคล็ดลับการเสริมดวงในปีนี้คือทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ไม่มีใครเห็น เมื่อคุณตัดสินใจเลือกความดีเป็นสรณะ เทวดาประจำตัวจะนำพาความโชคดีมาให้ทันทีค่ะ บางครั้งจะมาในรูปแบบของโอกาส บางครั้งมาในรูปแบบของคนเมตตา และบางครั้งมาในรูปแบบของโชคลาภ โดยที่ไม่ต้องออกแรงนะคะสำหรับคนในราศีตุลในปีนี้ โชคจะมาในรูปแบบลาภลอย เงินฟุกและของได้เปล่า โดยเฉพาะหากทำบุญเกี่ยวกับน้ำเย็น เช่นการบริจาคน้ำดื่ม ให้คนไร้บ้าน ถวายน้ำดื่มให้พระ หรือแจกน้ำเย็นให้คนทำงานกลางแดด จะยิ่งเสริมแรงดึงดูดให้โชคลาภหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เลขนำโชคของชาวราศีตุลในปี 2568 ได้แก่ 2462 69 249 และเลขพิเศษคือ 924 หรือ 462 โดยมีพลังจากเทวดาและพลังจากบุญเก่าเกี่ยวข้องกับตัวเลขนะคะ ที่เรียงมาอย่างสมดุลเช่น 2 กับ 4 6 กับ 9 ซึ่งเสริมกันอย่างลงตัวค่ะควรใช้เลขเหล่านี้ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่ เลือกวันสำคัญ หรือว่าเป็นรหัสประจำชีวิตประจำวัน เช่นรหัสบัตร ATM เลขทะเบียนรถ หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือ การเสี่ยงโชคในปีนี้เหมาะกับการซื้อเลขที่ได้มาจากความฝันค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับน้ำ แสง พระหรือเต่า หากคุณฝันเห็นสิ่งเหล่านี้ ควรจับจดจำเลขที่เกี่ยวกับฝันให้ดีนะคะ เพราะนั่นคือรหัสจากเทวดาที่สื่อสารมาโดยตรงอีกวิธีหนึ่งค่ะ ในการเสริมดวงก็คือทำให้บุญในวันศุกร์ในตอนเช้า โดยใส่เสื้อผ้าสีขาวหรือสีชมพู ทำทานด้วยของหอม เช่น ดอกไม้ ธูป หรือเครื่องหอมไทย แล้วอธิษฐานว่าขอให้บุญนี้เสริมดวงชะตาให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภ หลั่งไหล มีเงินมีทองเพิ่มพูน มีชื่อเสียงเกียรติยศ เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นในความดี และไม่เบียดเบียนผู้อื่น คนราศีตุลยังเหมาะกับการขอพรจากพระแม่รัศมี เทวีแห่งโชคลาภแห่งความมั่งคั่ง ให้จุดธูป9ดอก หน้ารูปพระแม่แล้วถวายของหอมน้ำโอบ หรือของหวานเช่น นมจืดกล้วยหอมน้ำผึ้ง พร้อมกล่าวคำอธิษฐานเป็นภาษาของหัวใจ ไม่จำเป็นต้องท่องเป็นบท เฉพาะใดๆนะคะ ขอให้ตั้งมั่นในความปรารถนา แล้วสื่อสารตรงๆไปยังกับเทวดา แล้วลงท้ายว่า ขอให้บุญกุศลทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้านั้น หนุนให้สำเร็จในสิ่งที่หวังโดยชอบธรรม จิตที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว คือพลังสำคัญของชาวราศีตุลค่ะ เพราะความโชคดีของคุณไม่ได้มาจากความฟุกเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่มาจากการกระทำที่ค่อยๆสร้างพลังดี แล้วส่งออกไปในรูปแบบของแรงดึงดูดแห่งบุญ ยิ่งทำดียิ่งคิดดียิ่งพูดดี เทวดาจะยิ่งอยู่ใกล้ ปีนี้หากคุณให้ชีวิตก้าวกระโดดของคุณ กระโดดจากจุดที่เคยติดขัด ให้เริ่มด้วยการให้อภัยตัวเอง ปลดล็อกความรู้สึกผิดหวัง ความอายความลังเลใจ ความลงมือทำสิ่งที่ฝัน เทวดาจะช่วยคนที่ลังเล แต่จะผลักคนที่เชื่อมั่น และก้าวหน้าเดินผ่านไป สุดท้ายนี้หากคุณทำได้อย่างสม่ำเสมอ คือทำบุญด้วยความตั้งใจจริง รักษาศีลในสิ่งที่ได้ และไม่อิจฉาผู้ที่ประสบผลสำเร็จ คุณจะกลายเป็นหนึ่งในราศีที่ปังที่สุดของปีค่ะ เพราะเทวดาจะเปิดประตูแห่งความสำเร็จให้คุณแบบไม่ต้องเคาะ ขอเพียงคุณเดินเข้าประตูนั้นด้วยใจที่ไม่หลอกตัวเอง สุดท้ายนี้หมอปลายพรายกระซิบ ขออำนาจแห่งฟ้าและดิน บุญเก่าที่ท่านเคยสร้างมาในทุกภพทุกชาติ จงส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน ในปีนี้ร่ำรวยมหาศาลถูกรางวัลที่หนึ่งแบบไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ ขอให้ดวงชะตาเปิดกว้าง ประตูแห่งโชคลาภเปิดออก เงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ทำมาค้าขายดี เงินทองไหลมาเทมาแบบเทวดาผลักดัน ใครที่เคยลำบากขอให้เริ่มต้นพบกับความสบาย ใครที่เคยเงียบเหงาขอให้พบรักแท้ ใครที่เคยท้อแท้หมดหวัง ขอให้มีพลังลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยแรงหนุนจากดวงดาว และเทวดาประจำตัวของท่าน ขอเพียงท่านกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ท่านจะได้ไม่พลาดคำทำนายดีๆ อาจจะเปลี่ยนชีวิตของท่านในพริบตา และหากท่านเป็นผู้ใจบุญท่านมีเมตตาปลดกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เพื่อให้เรานั้นได้สร้างสรรค์เครื่องทำนายที่แม่นยำลึกซึ้ง และสร้างพลังบวกให้กับทุกชีวิตได้อย่างต่อเนื่อง ขอให้ท่านรวยๆและรวยๆในที่สุดในรอบหลายปี โชคดีทุกลมหายใจ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะมินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ